ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลง ไก่นาตาฟางนะฮะก็ ไม่รู้ว่า ไก่นาตา ไม่ คิดอะไรได้ ครับผมก็เป็นเรื่องของเพลงนะฮะก็ ขอบคุณมากนะฮะขอฝากติดตามทุกคนนะ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวก็เชยนักหนา ดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฟ้ารัง ฉันจนทนนั่งและนั่งขายา เจ้าจึงเปลี่ยนทางหาเฮไปทุ่มใจเทสิเนรมาลืมคนบ้านนาลืมหนังตะลุง คงนึกว่าตัวเธอเด่นเลยเห็นฉันเป็นคนเซอร์ไปควงจิโกแล้วลืมลูกทุ่ง ว่าไหนถ้าลืมกินยา น้ำตาจะฟุ้งอีสาวลูกทุ่งอย่ายิงเกินไป ไปเด่นไปดังก็ช่างของเธอ หรือเป็นด็อกเตอร์ก็ไม่สนใจ หมดสิ้นความสาวเก่าลงหมอนวดก็คงไปเป็นไม่ได้ ก็เลยต้องไป เป็นไก่ตาฟาง
ก็ไม่ไปไม่เป็นไรฮะตาฟางก็ใส่แว่นได้ ขอบคุณมากนะฮะก็คุยกันสนุกนิดหน่อยนะฮะ